มา ยังไม่ทราบเลยค่ะก็มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่เรียกเนี่ยแหละค่ะ
ครับข้อกล่าวหาที่ทราบเนี่ยคือว่าจะอธิบายคุณตำรวจว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ จะอธิบายว่าอย่างไรเหรอคะ
ตอนนี้ยัง
ครับ
ขอเป็น ให้เราได้คุยกับทางตำรวจก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูล
กังวลใจไหมครับน้องไอซ์ครับที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
อืมไม่ค่ะไม่ได้กังวลใจค่ะ ค่ะ
ก็ยังคงยืนยันเนอะว่าการที่ซื้อมาเรามาป้องกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะยืนยันตามเดิมเลยใช่ค่ะ
น้องไอซ์สั่งซื้อไซยาไนด์นี่ก่อนหน้านี้เนี่ยทราบข่าวเรื่องของแอมไซยาไนด์
ก่อนหน้านี้เหรอคะ
ครับก่อนที่จะสั่งซื้อไซยาไนด์เนี่ย ทราบไหมครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ทราบค่ะแต่ว่า ตอนที่ วันนั้นน่ะทราบวันนั้นวันที่สั่งอะค่ะทราบ
สั่งไปแล้วถึงทราบ
ทราบวันที่สั่งนั่นแหละค่ะ
ทราบก่อนสั่งหรือสั่งก่อนทราบครับ
ทราบก่อนสั่งหรือสั่งก่อนทราบ
สั่งไปแล้วถึงเพิ่งทราบอะครับ
เออค่ะ
ใช่ครับ
ยี่ห้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ทราบมาว่าล็อตเดียวกันด้วย
อ่าฮะแล้วกี่กรัมรู้ไหมลูก
ค่ะ กี่กรัม
ตัวอย่าง
ราคา ขวด
ไม่ใช่กี่กรัมกี่กรัม250ปัง
ประมาณ
มิลลิกรัมมิลลิกรัมหรือกรัมนี่แหละค่ะ
ใช่
คุณไอซ์คะหลังจากที่คุณไอซ์ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยบางกระแส
ถ้าเกิดอย่างนั้น
ค่ะ
หรือว่าพี่โจ๊กเองเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะดูฟังไม่ขึ้นตรงนี้เรามีความกังวลรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ไม่กังวลค่ะ ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเรารู้ว่า ความข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแล้วเจตนาเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เจตนา
มีนิติบุคคลไหม
นิติ มีค่ะมีค่ะ
มีนิติค่ะแต่
มีนิติบุคคลได้แจ้งนิติบุคคลไหมว่าเรามีสัตว์มีพิษเข้ามาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
คืออย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ
แจ้งค่ะแจ้งแจ้งค่ะ
แจ้งคืออย่างนี้นะคะ เนื่องจากบ้านเราอ่ะ มันทรุดใช่ไหมคะทรุดเพราะว่ามีโครงการข้างๆมาสร้างแล้วตอกเสาเข็ม
ครับ
พอตอกเสาเข็มมันสะเทือนกับไอ้ส่วนที่เราต่อเติมน่ะมันก็ดึงตัวบ้านออกไปแล้วมันก็มีโพรงเยอะแยะไปหมดเลยเราแจ้งนิติไปว่า เนี่ยบ้านเราเป็นอย่างนี้นะมันได้รับผลกระทบจากการที่เขาสร้างในอีกโครงการหนึ่งของเขาเขาก็มาซ่อมแค่รอยร้าวให้เราแต่ ไอ้โพรงไอ้หลุมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้มีการทำอะไร แล้วทีนี้แม่เองก็คิดว่า สงสัยเราคงต้องซ่อมเองแต่ทีนี้ในระหว่างเนี้ยเราเช็คการค่าใช้จ่ายในการที่จะซ่อมแม่ว่าขวดช่างบอกไปซื้อใหม่ดีกว่าคือมันเยอะมากแล้วทีนี้ไอสัตว์พวกนี้ค่ะมันเข้ามาในบ้าน แล้วเราก็เพิ่งรับทราบว่าไอตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์สงวนเราไปทำอะไรเขาไม่ได้นะแต่เขาอะเข้ามา ทำร้ายสัตว์เลี้ยงของแม่แล้วก็ เสียชีวิตแล้วก็งูเห่าก็มากัดหมาของแม่เสียชีวิตเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็พยายามทำอย่างอื่นนะคะไม่ใช่ไม่ได้ลองอย่างอื่นว่าเอากำมะถันไหมเอาอะไรมาโรยลองดูทุกวิถีทางเนี้ยแต่มันก็มี สัตว์ที่เล็กๆอะค่ะที่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนอยาก อะไรดีอ่ะทำอะไรดีก็ยังคุยกับน้องเลยว่าตายแล้วมันเป็นจังหวะนรกจริงๆเรามาสั่งอะไรตอนนี้ที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ
ครับ แต่จริงๆบ้านคุณแม่
มีดราม่าเกี่ยวกับอดีตผู้จัดการนะครับคุณไอซ์อยากจะชี้แจงในเรื่องนี้ไหมฮะ
ค่ะ
ที่
เรื่องดราม่าเรื่องอะไรเอ่ย
เสียชีวิตแบบหัวใจวายแล้วมีการไปโยงว่าคุณไอซ์ไปทำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เห็นไม่ทราบว่าทุกท่านเห็นข่าวที่ทางญาติออกมาชี้แจงไหมคะ
ครับ
อ่า
ว่าพี่เขาป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณไอซ์ชี้แจงนิดนึงว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เกี่ยวอยู่แล้วค่ะ
แล้วพอมันเกิดไอ้ตรงนี้ที่โยงมานี่น้องคือร้องไห้ในรายการเลยว่า
<laughs> ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
เขารักกันมากกับผู้จัดการคนนี้
คุณไนท์ได้คุยกับญาติของคนที่
คุยค่ะคุยค่ะ
คุย
ล่าสุดได้คุยเมื่อไหร่เขาได้คุยกัน
คุยค่ะ
เอาแม่เป็นคนคุยค่ะ
ทำความเข้าใจยังไงกันบ้างครับ
แม่ก็บอกว่า
คุยเมื่อวาน
เหมือนกับเขารู้สึกว่า เรื่องที่แม่ให้สัมภาษณ์ไปกระทบกับครอบครัวเขาในลักษณะที่คำพูดของแม่เนี่ยเหมือนกับว่า เขาเสียชีวิตตรงตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยญาติเข้าไปเข้าใจว่าเหมือนศพไม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยแม่ขอตรงนี้นิดนึงนะคะว่า เดี๋ยวไอ้เรื่องนี้อธิบายกันทีหลังนะคะขอเป็นว่าเราได้คุยแล้วค่ะ
แต่ว่าเคลียร์กันรู้เรื่องแล้ว
ค่ะค่ะ
คุณไอซ์จะมีการดำเนินคดีกับคนที่มีคอมเมนต์อะไรเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ตรงนั้นไหมครับ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีการ ดำเนินคดีอะไรค่ะแต่ก็จริงๆก็มีเพจหนึ่งที่ไอ ที่ทำให้เกิดเรื่องโยงกับผู้จัดการอะไรนี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเหมือนกัน